กรมการศาสนาได้เดินหน้านโยบายนำธรรมะสู่ใจประชาชน วันที่ 19 เมษายน 2566 เวลา 9 นาฬิกา พระธรรมวชิระมุนีวิปัสสนาจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะกรุงเทพมหานคร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายพนมบุตรจันทรโชติ อธิบดีกรมศิลปากร เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีถวายภัตตาหารเพล รักษาศีล ฟังเทศน์ และเจริญจิตตภาวนา กิจกรรมเข้าวัดปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะ โดยมีคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กรมศิลปากร กรมการศาสนา สำนักงานประกันสังคม กรุงเทพมหานครพื้นที่ 1 ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ และคณาจารย์ โรงเรียนวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เข้าร่วมกิจกรรม ณ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ทั้งนี้กรมการศาสนาได้เดินหน้านโยบายนำธรรมะสู่ใจประชาชน ด้วยการจัดกิจกรรมเข้าวัดปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะ เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าวัดทำบุญเป็นประจำทั้งในวันพระและวันธรรมดา เพิ่มมากขึ้น เสริมสร้างความอบอุ่นและความเข้มแข็งของสถาบันครอบครัว ผ่านการทำกิจกรรมร่วมกันในวันพระ สามารถนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตให้เกิดความสงบสุขแก่ตนเอง สังคมและประเทศชาติ